ฝุ่นฟุ้งเลยนะครับ โอ้โหผมคันที่4มองถนนไม่เห็นเลยนะครับ ดูครับมีแต่สวนยางนะครับผม ฟุ้งกระจายเลยครับโอ้โหก็ถนนหนทางก็เนินๆหน่อยนะครับขึ้นเขานะครับขึ้นเขาลงเขาครับ นี่ครับมีแต่สวนยางนะครับ เหยียบไปเลยครับไม่มีบ้านเรือนคนนะครับแต่ต้องระมัดระวัง รถ ชาวสวนยางของเรานะครับ นี่ครับ ถนน ไม่มีเลนนะครับ นี่ครับ ขึ้นเขา ขึ้นเขานะครับ ไม่ได้ตั้งหลักเลยครับไม่มีจังหวะ เนินนี้มันชันไปเรื่อยๆนะครับเป็นเนินไม่สูงแต่ความชันของมัน อยู่ที่ ประมาณกิโลกว่าๆครับความชันของมันชันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไอ้สายเขียวก็ JO8 นะครับปั๊มสายก็ สบายๆครับส่วนคันนี้โรบอคอปก็ เป็นระบบไฟฟ้าครับของมันเร็วก็หนืดหน่อยครับ มาขึ้นเขาอย่างนี้ก็หนักหน่อยนะครับ สู้ปั๊มสายเขาไม่ได้ครับ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับนี่ครับ สงสัยจะเตรียมดินปลูกทุเรียนแล้วมั้งครับนี่ ครับมีแต่สวนยางครับ เริ่มปลูกทุเรียนกันมีบ้างนะครับ นี่ครับ ลงเขาแล้วทีนี้ นี่ครับ เป็นเนินเขานะครับ ต้องระมัดระวังครับ เบาครับไอ้ตัวเขียว นี่ครับ ความชันของมันนะครับ นู่นครับ ระดับ ข้างล่างครับ ครับ ระดับ ภูเขาครับ นู่นครับ ความชันของเขา นี่เราวิ่งอยู่บนเขานะครับ ตรงลงแล้วครับ ลงเขาแล้วครับ ลงเขาครับ อันตรายมากๆครับ ขับรถมือเดียวครับ เราต้องถ่ายให้ FC ดูนะครับ ว่าการทำงานของ เรา ถ้าเบรกลมหมดหรือเบรกแตกหรืออะไรนี่ก็ เราต้องลงเกียร์ต่ำนะครับ ลงแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าตัวเขียว ไม่ปล่อยลงอย่างนั้นนะ ครับมีแต่สวนยางครับมืดตื้อเลย นี่ต้องลงเกียร์ต่ำมากนะครับ ต้องลงเกียร์สองครับ ชันครับ อันนี้แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เหมือนน้ำตกครับ ตัวเขียวสงสัยขึ้นเกียร์1นะครับแต่คันนี้ขึ้นเกียร์2ครับ โรบคอปขึ้นเกียร์2ครับ เกียร์2สบายสบายครับ ที่สวนยางป่ามันนะครับ เป็นเนินเขาขึ้นเขาลงเขาครับ ผมจะดันเกียร์3เลยนะครับ ได้ครับเกียร์3หมดครับเกียร์3หมด หมดครับ หมด <laughs> หมดทุกกลางเขา ครับ ความชันของมันนะครับตอนนี้วิ่งอยู่บนเขานะครับ มีบ้านเรือนคนอยู่บ้างครับ เปรียบเสมือนภาคใต้แล้วครับ ขึ้นเกียร์สีไม่ได้เลย ถึงแล้วนะครับ คันนี้แน่นอนเลยว่ะ แน่นอนแน่นอนคันนี้เนาะ ถึงที่ลงแล้วนะครับ สวนยางนะครับ มีแต่สวนยางนะครับ นี่ครับจะเทถนนตรงนี้นะครับ ถนนเข้าสวนยางนะครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นาวินโคลดัมซิ่งนะครับ สวัสดีครับผม